สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ อยู่กับพวกเรานะคะ PODCAST Chaporkid นะคะ 4 คนนะคะ มารวมตัวกันนะคะ ก็อยู่กับเบนค่ะ
อยู่กับองุ่นค่ะ
เนมค่ะ
แบมค่ะ
ค่ะนะคะ พวกเรา4คนนะคะ ก็เป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกันเนาะใช่ไหมเราเป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกันที่อยู่ที่มหาลัยนะ เราจะมาพูดว่าด้วยเรื่องของประสบการณ์ชีวิตในการเรียนออนไลน์นะคะ ว่าชีวิตความเป็นอยู่พวกเราเป็นยังไงกันบ้างนะซีเรียสไม่ต้องซีเรียสมากผ่อนคลายสบายๆนะคะเพื่อนๆ เราจะเริ่มที่องุ่นก่อนเลยดีกว่าว่าแบบว่าชีวิตช่วงนี้ทุกคนเป็นไงบ้างแบบองุ่นชีวิตเป็นไงบ้างช่วงนี้ happy ดีไหม
อยู่ช่วงนี้ก็คือ happy ดีมากกินอิ่มนอนหลับสบาย
ที่อยู่เราละไป แล้วเนมอ่ะเนมเป็นไงบ้างชีวิตช่วงนี้ happy ดีไหม
แล้วก็สบายดี นอนบ้างกินบ้างเลี้ยงหลานบ้าง
ทุกคนก็คือแบบชีวิตแบบแลสบายเลี้ยงหลาน
กินแล้วก็นอนกินแล้วก็นอน
ว่ะแล้วแบมล่ะเป็นไงบ้าง
ทุกคนดูสบายหมดเลย ช่วงนี้ก็คือ
แบมทำงาน นี้ใช่ไหม
ช่วงนี้คือเขาทำงาน
อ๋อทำงานพิเศษด้วยใช่ไหมแบบ
ใช่ช่วงแบบปิดเทอมอะไรเงี้ยเรียนไปทำงานไปด้วย
มัน หาเงินเก็บตังค์ไปสู่ขอ
ล่าสุดของผู้ชายแล้วจ้า
ประมาณ
ล่าสุด
นะก็ทุกคนก็แลจะชีวิตแบบเนิบๆเนาะเพราะเราเรียนออนไลน์กันหมดเลยมันก็แบบอยู่บ้าน บางคนก็ทำงานบางคนก็ไม่มีอะไรทำ โอเคงั้นเรามาว่าด้วยเรื่องของปัญหาดีกว่าการเรียนออนไลน์ในรอบนี้เนี่ยรู้สึกว่า ถ้าดูจากกระแสจากทุกคนอะไรเงี้ยน่าจะมีปัญหากันหลายด้านเลยแหละมาเริ่มที่องุ่นก่อนเลยดีกว่าองุ่นมีปัญหาอะไรไหมเกี่ยวกับการเรียนออนไลน์อะไรเงี้ย
อินเทอร์เน็ตค่ะโคน
<laughs> มันเป็นยังไงมันเป็นไงเล่าสิ
อินเทอร์เน็ตก็คือเข้าเรียนกว่าจะเข้าเรียนได้ก็คือ กินเวลาไปเยอะอยู่มาก พอเข้าไปปุ๊บ
กว่า
ค้าง
อืม
หลุด
อืม
ออกอีก ต้องเข้ามาอีก
ประมาณนั้นใช่ไหม
ใช่ค่ะคุณ
ก็น่าจะเป็นปัญหาที่ standard มากเลยนะทุกคนน่าจะแบบเจอแต่องุ่นอ่ะคือบ่อยจริงทุกคนน่าจะเห็นแบบสักพักองุ่น
องุ่นต้องเปลี่ยนแบบ เปลี่ยนค่ายแล้วป่ะ
อะไรเอ่ยหลุดเก่งองุ่นนั่นเอง
ประมาณนั้นแล้วเนมล่ะเนมเป็นยังไงมีปัญหาอะไรไหมเกี่ยวกับการเรียนออนไลน์
เสียงเลยจ้ะเสียงดังมากแถวบ้านก็คือเสียงดังไม่ไหว
เสียงนู่นเสียงนี่ใช่ไหม
อืม
มันเป็น เป็นยังไงเวลาแบบเสียงหลานเหรอหรือว่าเสียงรบกวนรอบข้าง
เสียงเสียงรบกวนด้วยบางทีก็หลานด้วยโอ้หลายอย่าง
เลยทำให้เราไม่มีสมาธิใช่ไหมในการเรียน
ไม่ค่อยมีสมาธิเท่าไหร่
แล้วแบมล่ะแบมน่าจะปัญหาหลักๆน่าจะเรื่องงานเลยปะใช่ไหม
เรื่องงานคือแบบว่าเวลาไงสมมติว่าวันถัดไปมีเรียนเช้าใช่ไหมแล้วเราเลิก 4 ทุ่มครึ่งอย่างเงี้ยร่างกายเราจะแบบต้องการพักผ่อนนานนะ
อืม
<laughs> เป็นเวลาหลายชั่วโมงบางทีก็อาจทำให้แบบเราตื่นมาเรียนไม่ทันอะไรอย่างนี้
อืม อืม
แต่ทำไงได้อะเราง่วง <laughs> ก็ต้องนอนไง แล้วก็ตื่นมาเรียนไม่ทันไง
เรา ของเบนก็มีของเบนก็เป็นปัญหาเรื่องแบบ จะว่าก็ว่าเถอะถึงแม้ว่าเพื่อนๆจะเข้าใจว่าแบบเฮ้ยเบนเรียนเบนนู่นเบนนี่เปล่าจ้ะขี้เกียจมากแบบรู้สึกว่าพอไม่ได้อยู่มอะเราแบบไม่มีแรงกระตุ้นอะแม้กระทั่งตื่นขึ้นมาเรียนอะแม่งยังแบบ ยังไม่มีเวลาเลยแบบขนาดอยู่หอกับองุ่นเองอะก็คือองุ่นต้องปลุกมาเรียน
ไม่มีเพื่อนคอยปลุกไง
ใช่ไหมแล้วพอเรามาอยู่บ้านเองไม่มีใครคอยปลุกเราเป็นไงจ๊ะเข้าคลาสสายจ้ะตลอดเวลา all the time นะ ก็ทุกคนก็มีแตกต่างกันไป แล้วทีนี้ ทุกคนคิดว่าเราจะมีแบบวิธีการแก้ปัญหาเหล่านั้นยังไงเริ่มที่องุ่นเลยเน็ตไม่ดีทำไงดี
ไปหาที่ใหม่ที่เน็ตมันดีกว่านี้
ยกตัวอย่างเช่นบ้านคะ บ้าน
บ้าน
เราก็รู้กันแค่นี้แล้วกันนะคะ
คือบ้านคนอื่นที่แบบเรารู้จักเน็ตดีๆหน่อย
อืม ไป
ประมาณ
เน็ต
อาศัย
นั้น
เสถียร
บ้านเขา
ใช่หรอมันใช่อย่างนั้นหรอ
เสถียร อ๋อ
ใช่หรอ
เพื่อนเพื่อนแค่ชอบแบบการแบบไปเรียนแบบว่านอกสถานที่เปลี่ยนบรรยากาศใช่ไหม <laughs> ประมาณนั้น
ทัศนศึกษาอารมณ์ประมาณนั้น
ทัศนศึกษา แล้วในเรื่องเสียงดังรบกวนอะไรเงี้ยมีการแบบจัดการยังไงดีหรือว่าจัดการไม่ค่อยได้เท่าไหร่
ก็คง ก็ยากนิดนึงแต่ก็แบบว่าเออพยายามหาที่เงียบๆหน่อยบางทีก็แบบเออบอกที่บ้านไปว่าเออวันนี้ไม่เรียนนะเออให้เบาๆหน่อยให้เสียงเบาๆประมาณนี้แหละ
โอเคก็เหมือนกับว่าที่บ้านเอาไว้หรือไม่ก็แบบว่าบอกไว้ว่าเรามีเรียนนะแล้วก็หา
อ่าใช่ ถ้าเสียงอื่นก็คงแบบต้องทำใจนิดนึง
<laughs> โอเคเข้าใจได้ แล้วแบมล่ะแบมรู้สึกแบบปัญหาแบบใหญ่มากทำไงดีมีทริคการบริหารเวลา
สำหรับเขาใช่ปะ สำหรับเขานะถ้าสมมติว่าเราตื่นมาเรียนไม่ทันใช่ไหมแต่เราอะถ้าเราเข้าเรียนไม่ทันหรือว่าเราเข้ากลางคลาสอย่างเงี้ย เราอะจะไปตามกับเพื่อนช่วงต้นคลาสว่าเขาอะเรียนอะไรบ้าง ใช่ถ้าช่วงหลังๆเราทันนะแล้วก็เราก็ไปตามช่วงต้นคลาสเอาแต่ถ้าสมมติว่าพรุ่งนี้เรามีสอบอะไรอย่างเงี้ยเราจะขอพี่ที่ทำงานหยุดเพื่อเรามาสอบเราจะได้ไม่เสียเวลาอะไรเราด้วยเราจะได้แบบเออมีเวลาอ่านหนังสือมีเวลาสอบแล้วก็เราจะได้พักด้วย
อืมก็เรียกว่าแบบ
ใช่จ้ะ
ต้องมันด้วยความที่เราต้องเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยเนาะมันก็เลยแบบทิ้งอะไรไม่ได้เลยใช่ไหม
ใช่
ดีดีดี มากเลย ส่วนของเบนเรื่องความขี้เกียจอะเบนรู้สึกว่ามันเป็นนิสัยส่วนบุคคลที่แบบว่า คือจะให้ทุกคนคือจะให้คนอื่นมาจัดการมันจะง่ายเว้ยแต่บ้านเบนคือแบบทุกคนมีเวลาไม่ตรงกันอะอย่างพ่อแม่เบนเนี่ยต้องออกไปทำงานตอนเช้าเลยอะไรเงี้ยหรือว่าพี่ชายเบนก็คือตอนนี้แยกบ้านกันอยู่แหละมันก็ไม่สามารถจะแบบมาปลุกเบนได้อะไรเงี้ยเบนก็เลยแก้ปัญหาแบบไม่ค่อยถูกจุดสักเท่าไหร่แต่คิดว่าน่าจะเป็นวิธีที่ดีก็คือแบบอัดหน้าจอเวลาเรียนอะคือตั้งนาฬิกาปลุกเลยว่า คลาสนี้มี8:30ใช่ไหมตื่นขึ้นมาตั้งแต่8 โมงแล้วมานั่งจ้องคอมอาจารย์เข้ายังอาจารย์เข้ายังอะไรเงี้ย <laughs> แล้วพออาจารย์อัดหน้า แล้วก็ไปนอน <laughs> นอนเสร็จแล้วทีนี้พอ
แล้วค่อยมาดูทวนเอาอย่างนี้ใช่ไหม
ความคิดที่ดีมากจริง
ดู คือมันแก้ไม่ได้อะความขี้เกียจของเราอะเราแบบเราง่วงเราเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบโอเคอัดหน้าจอไว้ดีกว่าแล้วค่อยมาเรียนย้อนเอาอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
แต่ว่าถ้าสมมติคนไม่ว่างอ่ะก็ทำแบบเป็นก็ได้นะแบบอัดหน้าจอไว้ก่อนอย่างเงี้ย
สุดท้าย
ๆใช่ใช่
แล้วเราค่อยมาตามดูทีหลัง
เพราะว่าการเรียนย้อนเอามันก็โอเคมันอาจจะไม่มีประสิทธิภาพเท่ากับเรียนไปด้วยแล้วคิดไปด้วยใช่ไหมแต่ว่าอย่างน้อยก็คือมันดีกว่าการที่แบบนั่งง่วงทุกวันแล้วก็มาแบบ นั่งหลับในคลาสอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยเออประมาณนั้น นะเบนก็แก้ประมาณนี้แล้วกัน ก็เรียกได้ว่าทุกคนก็มีวิธีการแก้ไปในแบบของตัวเอง และทีนี้อ่ะเราก็กำลังจะขึ้นปีสองแล้วใช่ไหม แล้วตอนนี้เราก็กำลังจะมี
ใช้ชีวิตปีหนึ่งไม่คุ้มเลย
ปี ใช่อ่ะเอออยากบอกคนนี้ว่าพี่ปีสองรักน้องปีหนึ่งจังเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ทุกคนแบบ มีอะไรอยากจะฝากถึงน้องๆที่จะเข้ามาเรียนในปีการศึกษาหน้าไหมว่าแบบว่า มีทริคอะไรในการเรียนว่าแบบบอกน้องๆที่จะเข้ามารุ่นน้องเราเริ่มที่องุ่นเหมือนเดิมดีกว่าเออ
อยากจะให้น้องๆสู้ๆนะแล้วก็ ตั้งใจเรียนนะเด็กๆทุกคน
<laughs> ทำไมบอกน้องตั้งใจเรียนนะเราแบบเราตั้งใจเรียนว่า
เอ่ม เราเอาไว้ในฐานที่เข้าใจทุกคนต้องเข้าใจ
เรียกว่าอยู่ ตั้งใจเรียนอยู่แปลว่าไม่ตั้งใจ <laughs> ล้อเล่นนะตั้งใจเรียนโอเคแล้วพี่เนมล่ะคะพี่เนมมีอะไรอยากจะฝากถึงน้องๆปีหนึ่งไหมคะ
จริงๆก็คิดว่าน้องคงรู้ว่าน้องต้องทำอะไรก็เลยแบบว่าไม่มีอะไรจะแนะนำมาจริงๆเพราะว่าทุกคนอะเราแนะนำไปยังไงก็
อืม
ทุกคนก็ทำในแบบที่ตัวเองอยากทำอยู่แล้วแหละจริง
อืมอืมแบบบางคนแบบว่าก็สามารถที่จะแบบว่า
ๆอืม
ไปที่
ต่อให้เรา
นู่นไปนี่ อย่างอื่นแล้วค่อยกลับมาเรียนเออแล้วก็แบบแนะนำ
เออใช่ใช่ ก็เราจะทำตัวยังไงก็ได้แต่เราห้ามทิ้งการเรียนแค่นั้นพอ
หรือคม
อืม
ถูกมือจ้า
คมมาก แล้วพี่แบมล่ะคะ
สวยหนึ่งแมท
พี่แบมมีอะไรอยากจะแนะนำน้องๆไหมในกรณีที่แบบอันนี้อยากจะ fix เลยในกรณีที่สมมติว่าน้องๆเข้ามาเรียนเนี่ยแล้วน้องต้องเป็นคนที่ทั้งทำงานไปด้วยแล้วก็เรียน
ทำงานไปเรียนไปด้วย
อ๋อสำหรับ พี่แบมนะคะก็ไม่มีอะไรจะแนะนำมากเพราะว่า ทุกอย่างอ่ะมันขึ้นอยู่กับตัวเราว่าเราอ่ะจะเลือกอันไหนมากกว่าแต่เรื่องเรียนมันสำคัญกว่าอยู่แล้วถูกไหมเราก็ต้องเลือกเรื่องเรียนไว้ก่อนถ้าสมมติที่ทำงานเราเข้าใจอ่ะก็เขาก็ดีไปไง เราต้องคอยบอกพี่ที่ทำงานว่าเรามีอะไรยังไงแต่เรื่องหนึ่งที่อยากจะฝากไว้เลยก็คือการเลือกคบเพื่อนนะคะ
จริงๆอันนี้เห็นด้วยคือถ้าเราได้เพื่อนดี
ไม่เอ้ยจริง มันคือเรื่องจริงถ้าคบเพื่อนดีอ่ะมันจะดีเว้ยเพื่อนจะช่วยเราเรียน
มากเลย
อืม
ใช่
ยกตัวอย่างเช่น
หนึ่งคือคุณเบนเลยค่ะ
เคยเลยนะก็เพื่อนทุก
จริง เอาไปเลย number one จ้า
เรื่องการคบเพื่อนนี่สำคัญมากเพราะว่าแบบเนาะพอสมมติว่าสมมติเราแบบขี้เกียจเรียนอะแต่พอเห็นเพื่อนเราเรียนเราก็อยากจะเรียนด้วยใช่ไหมมันมี
เราก็ต้องดันทุรังตัวเองตามเพื่อนไป
ไม่เพื่อนมันเป็นกำลังใจในการเรียนอย่างหนึ่งเว้ย
จริงจริง
ทำให้เราแบบ เดินไหวอะไรเงี้ยแต่น้องๆที่สำหรับใครที่ไม่ค่อยเก่งเลขและบัญชีนั้น
ไปไหนไม่ถูกก็คือ
พี่เคยร้องไห้ไปแล้วหนึ่งแมตช์
กับวิชาบัญชีตัวร้าย
กับวิชาบัญชีตัวร้าย
บัญชีพี่พอได้แต่คณิตพี่บายเลยค่ะ <laughs> คณิตพี่บายเลยค่ะ พี่ร้องไห้ไปหลายแมตช์แล้วค่ะกับคณิตเนี่ย
อืมเรียกได้ว่า ทีเดียวเดียว ทุกคนก็แบบแนะนำกันมาก็ถือว่าแบบนั่นแหละคือสิ่งที่เบนก็อยากจะบอกว่าแบบว่าเป็นกำลังใจให้น้องๆปีหนึ่งทุกคนและกันที่จะเข้ามาในการเรียนในครั้งนี้เพราะว่ามันเหมือนกับต้องเปิดสังคมใหม่ต้องเจอกับอะไรใหม่ๆแม้กระทั่งการเรียนในรูปแบบใหม่เราสามารถที่จะไม่จำเป็นต้องตื่น 8 โมงเช้าไปเคารพธงชาติแล้วอะไรเงี้ยเราสามารถที่จะกำหนดต้องจัดแจงชีวิตตัวเองให้ดีเพราะฉะนั้นก็ฝากถึงเรื่องนี้แหละเรื่องการจัดแจงชีวิตแล้วก็การเปิดรับสิ่งใหม่ๆเพราะว่าเราไม่ได้เรียนรู้ สิ่งใหม่เป็นเพื่อนเป็น เรื่องการเรียนอย่างเดียวมันเป็นเรื่องการใช้ชีวิตด้วยเพราะว่าน้องๆก็ต้องแยกตัวออกมาจากที่บ้านใช่ไหมแล้วก็มาอยู่หอ
ใช่เพราะว่าเราต้องมาอยู่หออย่างเงี้ยเราก็ต้องมาปรับตัว แบบการอยู่หอใหม่แล้วคือสมมติคนที่อยู่ที่บ้านใช่ไหมให้แม่ซักผ้าให้แม่ทำทุกอย่างให้แล้วต้องมาอยู่หอเองนี่คือต้องทำเองทุกอย่างก็คือแบบว่าต้องปรับตัวมากๆเลย ใช่
และยิ่งมหาวิทยาลัยศิลป์
แม่กูบอกว่าแม่เขาบอกว่ากูละหนึ่งคน แม่ทำให้ทุกอย่าง
แม่แกล้งลูกตัวเองไม่ได้ค่ะ และยิ่งมหาวิทยาลัยของเราวิทยาเขตเพชรบุรีของเราอยู่กลางป่ากลางดงจ้า
ป่าของเรา
เราต้องปรับตัวค่ะ
ป่าของเรานั่นเอง
เราต้องเป็นคนรักธรรมชาตินะคะ
นะคะ ใช่แบบว่ามันต้องปรับตัว
แต่
แต่
เยอะ
น้องๆ
ว่าในรั้วมหาลัยไม่ได้กลัวแบบที่น้องๆคิดหรอกไม่ได้น่ากลัวขนาด
แต่น้องๆอย่าไปหาทำที่แบบ นั่งบ่อแล้วยุงกัดจนเป็นไข้เลือดออกเหมือนเพื่อนพี่นะคะ
ใช่หรอมันใช่บ่อหรอมันใช่บ่อหรอ
แล้ว
เออนะ
ถ้าเราได้เป็นที่บ่อหรอ
เราจะให้เขามาดูเอง
ก็ว่าไป เข้ามาน้องๆจะรู้เองนะคะ
นะ
<laughs>
โอเค งั้นสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้เนาะประสบการณ์การเรียนออนไลน์แล้วก็การเรียนของพวกเราแล้วก็เรียกได้ว่าพี่ๆเนี่ยก็เป็นปีหนึ่งอ่ะคือห่างจากน้องไม่ถึงปีหรอกบางคนอ่ะบางคนเป็นรุ่นพี่แล้วด้วยซ้ำที่ซิ่วมาเพราะฉะนั้นการแนะนำอะไรยังไงถ้ามันผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะเพราะว่าเป็น PODCAST แรกที่พวกเราแบบเริ่มมาทำกันเนาะเป็นส่วนหนึ่งของรายวิชาศิลปากรสร้างสรรค์นะคะเพราะฉะนั้น ถ้าผู้จัดทำของพวกเราเนี่ยมีการทำผิดพลาดประการใดมีคำหยาบคายหรือว่ามีเนื้อหาตรงไหนที่ไม่เหมาะสมนะคะก็ต้องขออภัยมาณที่นี้แล้วก็คาดหวังว่า PODCAST นี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับทุกคนที่เข้ามาฟังนะคะ ดิฉันนางสาวสายวรีย์ พลอำนวยค่ะรหัสนักศึกษา 631210031 ค่ะ
ค่ะดิฉันนางสาวสิริวดีหนาแน่นนะคะรหัสนักศึกษา631210744ค่ะสาขาการตลาด
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวภัคจิราชัยฮะ รหัสนักศึกษา 631210734 ค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันปนัดดาพิมพารหัสนักศึกษา631210725ค่ะ
PODCAST นี้นะคะก็อย่างที่คาดหวังไว้ค่ะว่าน่าจะเป็นประโยชน์ให้กับคนที่เข้ามาฟังนะคะแล้วก็พวกเราทั้ง4คนนะคะไม่ได้เป็น professional ด้านการแบบทำ podcast อะไรถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้อีกรอบหนึ่งนะคะแล้วก็หวังว่าพวกเราจะได้เจอกันใหม่ใน podcast หน้าๆถ้ามีโอกาสนะคะสำหรับวันนี้พวกเราทั้ง4คนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย